ใจลูกกวาดนับพันบนพื้นคราบเหนียวเปียกฝังแน่น หรือบ้านที่เลี้ยงสัตว์มีขนแมวเยอะ ทุกความสกปรกจัดการได้ด้วย eufy E ยี่สิบห้า ครับ เดินรอบเดียวดูดมาได้ทั้งหมดแบบนี้ครับ และพื้นสะอาดบ้าน clean แบบสดๆ รุ่นใหม่ในราคาจับต้องได้ครับ ถูพื้นด้วยระบบ HydroJet ที่เป็นผ้าม็อบแบบ roller มีแรงกดที่ สิบห้า นิวตัน จ่ายน้ำใหม่และรีดน้ำสกปรกทุกรอบการถู แม้คราบเหนียวหนืดเปียกฝังแน่นบนพื้นแบบนี้ eufy E ยี่สิบห้า ก็สามารถทำสะอาดเดินรอบเดียว เก็บทุกคราบได้อย่างหมดจด แปรงดูดฝุ่น Duo Spiral ดูดฝุ่นได้โดยที่เส้นผมไม่พัน พร้อมแรงดูดสูงสุด สองหมื่น พาสคาล ลูกกวาดนับพันบนพื้น ทั้งกวาดฝุ่น ถูพื้นในขั้นตอนเดียว หรือจะเป็นฝุ่นผง เส้นผม ขนแมวขนาดใหญ่ ก็เก็บครบจบได้ เรื่องทำความสะอาดบ้านไว้ใจ eufy E ยี่สิบห้า นี่คือฝุ่นที่ได้หลังจากทำความสะอาดครับ เยอะมาก Corner Rover ไม้กวาดสามารถยืดชิดมุมได้แบบสุดๆ รุ่นนี้ชิดที่สุดตั้งแต่เรารีวิวมา กล้อง เอ ไอ ซี หลบวัตถุได้กว่า สองร้อย รูปแบบบวก พร้อมไฟ แอล อี ดี สำหรับใช้ในที่แสงน้อย มีน้ำยาถูพื้นในตัวแถมให้ในผลิตภัณฑ์นี่คือ eufy E ยี่สิบห้า ในราคาที่คุณจับต้องได้ครับ